ปีใหม่ของทุกปีมีการเกิดอุบัติเหตุจำนวนมาก ทำให้มีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์และขับขี่ถึงร้อยละ 30 มีคดีความผิดตาม พรบ.จราจรเมาไม่ขับสูงถึงกว่าหมื่นคน เพื่อลดปัญหาด้านสุขภาพ และป้องกันเด็กและเยาวชนไม่ให้เข้าถึงโดยง่าย สังคมปลอดภัย ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรทางบกและควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รณรงค์จัดงานเลี้ยงปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดการขับขี่รถทุกครั้งหลังการดื่ม ตรวจสุขภาพประจำปีและคัดกรองพฤติกรรมการดื่มอย่างน้อย 1 ครั้งต่อปี กำหนดโทษสำหรับเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ติดตั้ง Alcohol interlock บนรถขนส่งสินค้าเพื่อประเมินผู้ขับขี่ก่อนเดินทาง รณรงค์ปีใหม่ปลอดเหล้า หรือสวดมนต์ข้ามปี ห้ามขายเหล้าให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี ห้ามส่งเสริมการขาย ลดแลกแจกแถม และขายในเวลาที่กำหนด เพิ่มด่านชุมชน หากเกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ทุกราย หรือส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจ และบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดในผู้กระทำผิด เมาแล้วขับ ถูกศาลสั่งคุมประพฤติ ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ ด้วยชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุในปีใหม่นี้